หาริตวานะเมตังสเมตัง พาทาน ตา อวิคิตตาจิตตาปริตตังพานันตุ สักเห กาเมจะ รูเปคิริสิคารตเต จันตริกเข วิมา เน ทีเประเทจา อาราเมตารุวนาคาเนอารามวัตุมหิเข เต ภูมาจายันโตเทวาชาลทลวิสเมยคา ขันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุ นันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทันตา
สาธุในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปี 2569 ขอบารมีแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านหน้าที่การงานการเงินการครองชีวิต ขอให้ราบรื่นขอให้เราท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพระพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ความปรารถนาที่ดีงามในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมทั้งหลายก็ขอจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน รวมถึงท่านจะไปทำกิจการใดๆก็ดีก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองไปค้าไปขายก็ขอให้ร่ำให้รวยเงินไหลมากอง
อย่าลืมไปบอกให้เขาอนุโมทนา
ทองไหลมามี ไม่ว่าจะไปในดินแดนใดก็ดีให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรง
หรือว่าบอกก่อน บอกก่อนมาให้รู้ว่า
ที่ป่วยก็ขอให้หาย
โอ้นี่ฉันจะไปทำบุญวัดไร่เหนือเด้
รวมถึงท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม
อนะ เจ้า อนุโมทนากับค่อยเด้
แล้วไซก็ขอจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกๆประการ
อ พาไปแล้วก็ไปบอกให้อนุโมทนามันถึงจะได้ด้วยกัน
ทุกท่านทุกคนเทอญ
นะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส